มาถึงแล้วครับทุกคนตอนนี้เตียงทุกคนได้แตกไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะทำไงดี ซึ่งก่อนอื่นผมว่าผมจะผมจะเอา fireball แล้วผมจะบินทำไมเนี่ยในเมื่อข้างหลังข้างบนไม่มีหลังคา คนคว้าเข้าพร้อมกัน ตูม
คุณเคนด็อกเป็น farmer ครับ
ตูม
เคนด็อกเขาเก็บทุกผลเลยครับเขาไป
คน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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เอามัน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 เยี่ยมชนะแล้ว
เย้ เละเลย
สุดยอด
ไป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 กัน
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย ผมว่าผมจะต่อบล็อก
เฮ้ยแดงแดง เอ้ยแดงเขาแดงเพิ่งคุมเองไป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 
เขียวเขียวเขียวระวังเขียวเขียวบุกเขียวบุกเขียวบุกบุกแน่นอนเขียวแน่นอนเอาเขียวก่อนเอาเขียวก่อนเอาเขียวก่อน
โอ้ my god โหบอม
เอาเขียวก่อนเอา
ไปไป
จุ๋ม
เขียวก่อน
ไปไปไป
โดอย่าเต็มเลย
เอาเขียวก่อน
สองรุมหนึ่งได้อยู่เอ้ยสองรุมสองได้อยู่
อุ้ยโอ้โหเหลือง
ตัวเดียวตัวเดียว
Barbarian หมดเลยเอ้ย farmer พวกนั้น farmer หมดเลยอ่ะ อีคิวอี
ห้ามปล่อยมันอ่ะ
ถ้าสีเหลืองเอาไม่
คิวอีคิวครบนะอีคิวครบนะ
เฮ้ยมันหนีมันหนี
ได้มันก็ไม่มีทางที่จะเอา emerald ได้
เหนือตีเหนือตีเราขุดก่อน
มันทำอะไรกันอยู่มัวแต่ทำอะไรกันอยู่มัวแต่ทำอะไรกันอยู่
แขนเตียง เรียบร้อย กินเอาเหลืองเหลือง
เราอาจจะต้องล้มเลิกเรื่อง
เรียบร้อย
ร่วงด้วย
diamond ไว้ทีหลังละ
หมดหมดหมดเหลืออีกตัวนึงอยู่ตรงนั้นอ่ะอ้าวขุดบล็อกทิ้งทำไมครับขุดบล็อกทิ้งทำไมครับผมก็ต่อใหม่ได้ดิครับ
เหลืองบุกโดเหลืองบุกเหลืองบุกโด มาขุดทางทิ้งหมดเลยอ่ะ
เปล่า
ลงมาแล้ว
ดู
ก็ได้
ไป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 กันเถอะไปกันเถอะตอนนี้ อืม
ปิ้ว
ระเบิด อะไรเนี่ย
ตุ้มตุ้ม
เฮ้ยผมปาลูกไฟเข้าไปแล้ว
ใช้ทางผมใช้ทางผมใช้ทางผม
ปุ้มเห็นเตียง
ไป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 
ไม่นะเขาบุกแล้วเขาบุกแล้วเขาบุกแล้วไม่ไม่ไม่โดคุณโดคุณพี่โด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม
คุณบอกเลยคุณบอกไม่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 อย่าเข้ามา
ทำไงอะ
อย่าเข้ามา
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผมผมว่าผมตายแน่นอนเจอเกาะเจอเกาะโคตรดีเลยอะ
เดี๋ยวผม
จริงๆว่ะ
เอาผม เอาล่วงคุณเป็นโดไม่ผมตาย
มาแล้ว ตายตาย
ผมเลื่อน
ชนะแล้วเย
โอ้โห โอ้ไม่
้